โครงการเด็กดี v-star เกิดประโยชน์กับผมมากครับ
ต้นชิดเส้น
วันนี้อาหารอร่อยมากเลยครับ
จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน
และแล้วก็ถึงเวลานี้ที่โลกเฝ้าคอยมาแสนนานผู้กล้าที่จะมาฟื้นฟูศีลธรรม มารวมพลังทำความดี นั่นคือลวีสตา แม้ในเท่าไรไม่เคยท้อพร้อมจะส่งยิ้มและสู้ต่อ ตัวเล็กจะขอสร้างบุญยิ่งใหญ่ ตัวจริงดีจริงต้องทำจริงพวกเราจะลืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดอกแก้วมาจากโรงเรียนวัดสะพานศรีสมพงษ์อุทิศนะคะ ดีใจมากๆ เด็กดี v-star มันทำให้หนูได้เรียนรู้มีฐานทั้งหมด 3 ฐาน ฐานแรกที่หนูได้เข้าไปก็เป็นฐานบิงโกศีล5ค่ะ ฐานที่ 2 ที่หนูได้ไปก็เป็นฐานวางรองเท้าค่ะ ต้นชิดเส้นค่ะ ฐานที่ 3 ฐานสุดท้ายที่หนูได้ไปเป็นฐานดูหนังค่ะทำให้หนูได้รู้เรื่องพระพุทธเจ้ามากขึ้นนะคะ โครงการเด็กดี v-star มีประโยชน์ต่อหนูมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิเชษฐาพนรังสีครับ จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าว โครงการเด็กดี v-star เกิดประโยชน์กับผมมากครับ ได้ไปดูหนังมา ได้รู้จักพระพุทธเจ้า จากหนังพระพุทธเจ้า ดูแล้วสนุกมากครับ เพราะมีสติครับ
แดงนออย่าคิดแค่ในใจ หากเธอคิดเช่นฉัน มาพูดพร้อมกัน We Star let's come to change the world โลกนี้ต้องดีกว่าเดิมถ้าเราช่วยกัน ฉันและเธออาสามาเป็นผู้นำ
สวัสดีครับอาณาแซ่โคครับผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวครับ โรงเรียนไทยรัฐเราเนี่ยเราเข้าร่วมกิจกรรมเด็กดี v-star มาในหลาย ๆ กิจกรรมนะครับ เช่นกฐินเด็กดี v-star ครับ แล้วก็กิจกรรมวันนี้ครับ กิจกรรมรวมพลเด็กดี v-star ครับ เรามองว่ากิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สร้างให้เด็กๆเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมจริยธรรมเกิดประโยชน์ทั้งตัวคุณครูและเด็ก เราดีใจที่ผู้ปกครองสนับสนุนโรงเรียนให้เด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมครับ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน เราเชื่อว่าเราจะมีเยาวชนที่ดีเพิ่มขึ้นในประเทศครับ บอกตัวเองไว้ว่าก็จะให้เด็กๆ และคุณครูเข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมพุทธศาสตร์สากลในปีต่อๆไปครับ
น้องธรรม ชายทำดีให้พ่อแม่ปลื้มใจ พวกเราจะลืม
อาหารอร่อยมากเลยครับ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นก็ผลไม้แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วน้ำอัดลม
อร่อยมากครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ครั้งหน้ามาแจกอีกเยอะๆนะครับ
ของเราทำดีต้องแสดงออก อย่าคิดแค่ในใจ หากเธอคิดเช่นฉัน มาพูดพร้อมกัน We star let's come to change the world โลกนี้ต้องดีกว่าเดิมถ้าเราช่วย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวินยูถวันเวชมาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าว จังหวัดนครนายก โครงการนี้เกิดประโยชน์กับผมครับ ได้ความรู้พระพุทธเจ้า ได้ความรู้การจัดรองเท้าให้เป็นระเบียบ และก็ได้ความรู้จากบทสวดพุทธมามกะครับ ผมจะเอาบุญไปฝากพ่อแม่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณครูที่พามาร่วมงานนะครับ
ฟื้นฟูศีลธรรม ให้เป็นดังพุทธกาล It's time to change the world. We start change the world. From darkness to brightness. Let's come together to change the world. We start let's come to change the world. โลกนี้ต้องดีกว่าเดิมถ้าเราช่วยกัน ฉันและเธออาสามาเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรม ให้เป็นดังพุทธกาล Star let's come to change the world โลกนี้ต้องดีกว่าเดิมถ้าเราช่วยกัน ฉันและเธออาสามาเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรม ให้เป็นดังพุทธกาล We Star let's come to change the world โลกนี้ต้องดีกว่าเดิมถ้าเราช่วยกัน ฉันและเธออาสามาเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรม ให้เป็นดังพุทธกาล
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุญ News ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมบุญ News ได้ทุกช่องทางครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารแวดวงพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ